สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการพอดแคสต์ NewVeerachai นะครับ วันนี้ผมจะมาแชร์วิธีการเขียนไดอารี่ในอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ โดยปกติแล้วนะครับไดอารี่ก็อาจจะมีได้หลากหลายรูปแบบนะครับ ไม่ว่าจะเป็น bullet journal นะครับ ที่การเขียนเป็นลำดับข้อลงมา มีการใช้ layout มีการใช้สัญลักษณ์ต่างๆ ในการบันทึกนะครับ หรือจะเป็น mindfulness journaling นะครับ ที่มุ่งเน้นไปในการจัดการความคิดเชิงบวกเชิงลบต่างๆ หรือแบบที่นิยมกันมากๆนะครับ ก็คือ daily journaling นะครับ ที่เน้นการบันทึกชีวิตประจำวันอย่างเคร่งครัด แต่สำหรับวันนี้ที่เราจะมาพูดถึงกันนะครับ ก็จะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งที่ชื่อว่า funnel journaling ครับ ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักกับ funnel journaling กันนะครับ funnel หรือกรวยนะครับ ก็เป็นลักษณะของวัสดุหรือสิ่งของที่มีด้านหนึ่งที่มีปากกว้าง อีกด้านหนึ่งเป็นปากแคบนะครับ โดยปกติกรวยเนี่ยก็จะช่วยให้วัสดุไหลจากทางด้านกว้างไปทางด้านแคบนะครับ อย่างง่ายดายแล้วก็รวดเร็วนะครับ การเขียนไดอารี่ในแบบ Funnel Journaling ก็ใช้หลักการคล้ายๆกันครับ คือช่วยให้ความคิดไหลจากทางความคิดด้านที่มีอยู่มากมายนะครับ ถูกกลั่นกรอง ถูกร้อยเรียงออกมาให้กลายเป็นความคิดที่ชัดเจนมากขึ้น ถึงขั้นที่นำไปวางแผนในการใช้ชีวิตในแต่ละวันได้นะครับ วิธีการเขียนไดอารี่แบบ Funnel Journaling นะครับ แบ่งออกเป็น 3 ขั้นตอนง่ายๆครับ คือ 1 Offload 2 Grounding 3 Focus มาพูดถึงขั้นตอนแรกกันนะครับ Offload หรือวิธีการปล่อยวางความคิด เพื่อให้เราเริ่มต้นวันใหม่ได้อย่างสดชื่นและมีประสิทธิภาพนะครับ เคยสังเกตไหมครับว่าในตอนเช้าเนี่ย พอเราตื่นมาเราจะมีความคิดหลากหลายมากมายเลยครับ ที่ไหลเข้ามาในหัว ความคิดนั้นอาจจะเป็นทั้งเรื่องดีก็ได้ หรือเป็นความวิตกกังวล ความกังวลในจิตใจ หรือแม้กระทั่งคำถามที่เกี่ยวกับความหมายของชีวิตว่าวันนี้ฉันตื่นมาฉันต้องทำอะไร แต่ความคิดเหล่านั้นโดยปกติก็จะค่อยๆเลือนค่อยๆจางไปเมื่อเช้านั้นได้ถูกดำเนินไปนะครับ แต่มันก็มักจะมาสร้างความรบกวนให้กับเราในวันใหม่อยู่เสมอๆ หรือบางครั้งตื่นเช้ามาเราอาจจะเริ่มต้นด้วยการหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาไถๆเล่นนะครับ ประมาณ 5 นาที 10 นาที หรือบางท่านอาจจะใช้เวลาเป็นชั่วโมงเลยก็ได้นะครับ หรือบางครั้งก็นอนอยู่บนเตียงโดยหวังว่าจะหาความสบายใจได้จากที่อื่น การปล่อยวางความคิดหรือ offload จะเป็นขั้นตอนแรกนะครับ ที่เข้ามาช่วยในการเขียนไดอารี่ของเรา วิธีการปล่อยวางความคิดนั้นง่ายมากครับ แค่เพียงหยิบปากกาและกระดาษ หรือสมุดที่เราทำเป็นไดอารี่ขึ้นมา แล้วเขียนทุกอย่างครับที่ผุดขึ้นมาในหัว โดยไม่ต้องตัดสินใจอะไรทั้งนั้นนะครับ เขียนลงไปเลยครับ หากนึกอะไรออกให้ลองเขียนลงไปได้เลย หรือหากนึกไม่ออกให้เริ่มต้นด้วยการถามตัวเองก็ได้ครับ ว่าตอนนี้รู้สึกยังไง แล้วค่อยเลือกจากหัวข้อต่อไปนี้ก็ได้ครับว่าปกติดีหรือไม่ดี จากนั้นค่อยถามตัวเองว่าทำไม ส่วนประโยชน์ของการปล่อยวางความคิดข้อแรกก็คือจะช่วยให้เราเข้าใจตัวเองได้ดีขึ้นนะครับ ข้อ 2 ช่วยให้เราจัดการอารมณ์และความคิดได้แยบคายขึ้นครับ และสุดท้ายนะครับ ช่วยให้เราเริ่มวันใหม่ได้อย่างสดชื่นและมีประสิทธิภาพครับ มาต่อกันที่ข้อที่ 2 นะครับ grounding ครับ หรือวิธีการลงหลักปักฐาน เพื่อให้เราเริ่มต้นวันใหม่ได้อย่างมีพลังและมีความสุข หลังจากกระบวนการปล่อยวางความคิดหรือ offload เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะมาสู่ขั้นตอนที่ 2 กันครับ การลงหลักปักฐานนั้นทำได้ง่าย ๆ ครับ โดยการเขียนสิ่งที่เรารู้สึกขอบคุณ 3 ข้อครับ สิ่งเหล่านั้นอาจจะเป็นอะไรก็ได้ครับ ซึ่งอาจจะเป็นอาชีพที่เรากำลังทำอยู่ในปัจจุบัน เพื่อนของเรา คนรักของเรา หรือแม้กระทั่งปากกาที่วันนี้เราหยิบมาเขียนไดอารี่เล่มนี้ก็ได้ครับ เราทุกคนทราบอยู่แล้วนะครับว่าความขอบคุณเนี่ยมีพลังงานยิ่งใหญ่ เพราะว่าช่วยให้เราสามารถชื่นชมสิ่งดีๆในชีวิต พัฒนาความสัมพันธ์ที่ดี แล้วก็ปรับปรุงสุขภาพกายสุขภาพใจโดยรวมของเราโดยที่เราไม่รู้ตัว ฉะนั้นเลยอยากให้เพื่อนๆลองเขียนนะครับ grounding 3 ข้อ โดยมีประโยชน์ 3 ข้อเช่นกันดังนี้ครับ ช่วยเราเนี่ยไม่ลืมที่จะชื่นชมสิ่งดีๆในชีวิต ช่วยเราพัฒนาความสัมพันธ์ที่ดี แล้วก็มีผลกระทบทางอ้อมนะครับกับสุขภาพโดยรวมของเราครับ และมาถึงข้อสุดท้ายนะครับโฟกัสหรือการมุ่งเน้นนะครับให้เกิดเป้าหมายอย่างชัดเจน ความหมายของการทำงานอย่างมีประสิทธิภาพนั้น ไม่ใช่การทำอะไรให้มากขึ้นแต่อย่างเดียวครับ แต่เป็นการทำอะไรให้น้อยลง โดยผมขออ้างถึงข้อความจากหนังสือ The 4 Hours Work Week ของ Tim Ferriss ซึ่งหนังสือเล่มนี้ได้เปลี่ยนความคิดของหลาย ๆ คนที่เกี่ยวกับความมีประสิทธิภาพไปโดยอย่างสิ้นเชิงนะครับ เพียงเพราะเราทำอะไรมากขึ้น ไม่ได้หมายความว่าเราทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นครับ คุณทิมเฟอร์ริสยังชี้ให้เห็นว่าอันตรายของการยุ่งอยู่ตลอดเวลา คือเราอาจสร้างสิ่งต่างๆ ขึ้นมาเพื่อสักแต่ว่าทำหรือเพื่อหลีกเลี่ยงสิ่งที่สำคัญต่างๆ เพราะฉะนั้นนะครับการโฟกัสหรือส่วนที่ 3 นี้ จะสำคัญที่สุดของ Funnel Journaling เลยครับ การโฟกัสจะมุ่งเน้นให้เราจด 3 สิ่งในวันนี้ โดยเป็นสิ่งที่จะต้องทำในวันนี้ไม่สามารถต่อรองได้ ไม่สามารถเลื่อนได้ เช่นอาจจะเป็นงานที่คุณต้องทำให้เสร็จภายในวันนี้ การต้องขอโทษใครสักคนหรือขอบคุณใครสักคนครับ แล้วพอคุณเขียนครบแล้ว ขอให้สิ่งอื่นเนี่ยกลายเป็นสิ่งที่สามารถต่อรองได้ไปนะครับ อาจจะมีคำถามครับว่าทุกข้อทำไมต้องเขียน 3 ข้อ การจำกัดไว้เพียง 3 สิ่งต่อวัน เราจะไม่เพียงแต่กำหนดแผนงานประจำวันอย่างชัดเจนเท่านั้นนะครับ แต่ยังทำให้เราเรียนรู้ที่จะจัดลำดับความสำคัญของสิ่งต่างๆ ผ่านการคัดออกของเราด้วยนะครับ และทั้งนี้หากนึกอะไรไม่ออกจริง ๆ นะครับ ให้เลือกเพียงสิ่งเดียวก็ได้ครับ ที่ต้องการทำให้สำเร็จในวันนี้ โดยสิ่งนั้นจะต้องเป็นสิ่งที่ทำให้เราพอใจที่สุด ให้เลือกให้ได้ครับว่าสิ่งนั้นคืออะไร ประโยชน์ของการเขียนโฟกัสมี 3 ข้อครับ 1. ช่วยให้เราทำงานอย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นครับ 2. ช่วยให้เราลดความเครียดสะสมลงครับ และข้อ 3 ครับ ช่วยให้เราบรรลุเป้าหมายต่างๆ ได้เร็วยิ่งขึ้นครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ กับการเขียนไดอารี่แบบ Funnel Journaling มาสรุปกันอีกครั้งนะครับ การเขียนไดอารี่แบบ Funnel Journaling จะแบ่งออกเป็น 3 หัวข้อนะครับ ข้อ 1 คือการปล่อยวางความคิดหรือ Offload ข้อ 2 นะครับ การลงหลักปักฐาน หรือการเขียนคำขอบคุณทั้ง 3 ข้อนะครับ และสุดท้ายโฟกัสครับ หรือการมุ่งเน้นสิ่งที่ต้องทำให้ได้ภายในวันนี้นะครับ Funnel Journaling เป็นวิธีการเขียนไดอารี่ที่ง่ายครับ แต่มีประสิทธิภาพในการจัดการความเครียด และเพิ่มประสิทธิภาพของการทำงานในแต่ละวันของเราด้วยครับ หวังว่าการเขียนไดอารี่แบบนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆบ้างไม่มากก็น้อยนะครับ ส่วนวันนี้ผม NewVeerachai ขอลาไปก่อนครับ แล้วเจอกันใหม่ในพอดแคสต์หน้า สวัสดีครับ